เขาก็ต้องลากเส้นบนบกฮะทีนี้เวียดนามเนี่ยเขาลากเอาพื้นที่เกาะฟู่กวกเลยครับมันก็เลยกินอาณาเขตเยอะถึงแม้ว่าพื้นที่แผ่นดินใหญ่นะของกัมพูชาเนี่ยมันก็กินมายังพื้นที่ทางตอนเหนือของเกาะฟู่กวกลากยังไงมันก็เสียเปรียบครับ เวียดนามเนี่ยเขาลากในพื้นที่เกาะกัมพูชาเนี่ยเขาก็เลย ต้องอ้างสิทธิ์ให้ได้ครับเอาเกาะฟู่กวกเนี่ยมาเป็นของตนเองให้ได้เขาจะได้ลากเส้นพื้นที่ทางทะเลมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราไม่เหงาฮะมีเวียดนามเนี่ยเป็นเพื่อนด้วยทีนี้หากว่าจะฉะกันเนี่ยมันฉะสองประเทศนะไทยกับเวียดนามเนี่ยผสมโรงกันถามว่ากัมพูชากล้าพอเหรอ กล้าพอกับเวียดนามเหรอ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสาร ทางด้านการเมืองระหว่างประเทศนำมาพูดคุยกันต่อโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของ ดินแดนฮะที่ยังคงเป็นข้อพิพาท ในฝั่งกัมพูชา กับกรณีที่ในช่วงเวลานี้ครับฝ่ายค้านเนี่ยโอ้โห ออกโรงอย่างมากฮะ ต้องการไปยุให้ทหารกัมพูชาบอกว่า ไม่ต้องรับคำสั่ง รัฐบาลแล้ว ทหารมีหน้าที่ก็คือการปกป้องดินแดน ที่มองว่ามันเป็นของกัมพูชาเดินหน้าเลย ไม่ต้องสนใจ รัฐบาลฮุนมาเน็ต ท่านผู้ชมครับเรื่องเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะที่ ฝ่ายค้านเนี่ย พูด ก็เนื่องมาจากว่ามันมีกระแสข่าวฮะที่ทหารกัมพูชาบางหน่วยเนี่ย มันไม่ฟังคำสั่งรัฐบาลฮะ ก็ยังคงยืนยันว่าต้องการเข้ามา ฮุบดินแดนพื้นที่ของไทย แต่ถ้าพูดเป็นกลางๆก็คือว่ามันเป็นพื้นที่ข้อพิพาทเนี่ยแต่ถ้าพูดเข้าข้างไทยก็บอกว่ามันก็เป็นพื้นที่ของไทยเหมือนกัน คือต่างคนต่างก็อ้างสิทธิ์ครับก็เลยมองแบบเป็นกลางว่าถ้าหากว่ามีการอ้างสิทธิ์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายมันก็จะเป็นพื้นที่ทับซ้อนกัน เป็นพื้นที่ข้อพิพาททางด้านดินแดนแต่ทหารกัมพูชาเนี่ยมันก็ดื้อแพ่งฮะที่จะอยู่นะฮะ ทางด้านนายภูมิธรรมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้รับทราบเรื่องนี้เดี๋ยวฮะจากแม่ทัพภาคที่สองก็คงมีการรายงานเรื่องนี้มาถึง กลาโหมก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการออกให้สัมภาษณ์กับสื่อฮะเมื่อไม่นานมานี้ก็บอกว่า ในเมื่อเขาไม่ถอนเราก็ไม่ควรจะถอนเหมือนกันฮะเราก็ คงกำลังทหารเอาไว้ตรงพื้นที่ตรงนั้น คือต่างฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์ นี่ก็เป็นพื้นที่นะทางบกที่ ถือว่ายังคงเป็นประเด็นกันอยู่ฮะ แต่ว่าฝ่ายค้านกัมพูชาเนี่ยนะครับนอกเหนือจากการไปจุดประเด็นพื้นที่ดินแดนทางบกยังไม่พอนะฮะเขาต้องการมาจุดพื้นที่ทางทะเลอีกฮะในขณะที่รัฐบาลฮุนมาเน็ตเนี่ยยังกลบเรื่องนี้เอาไว้อยู่ ยังไม่ได้มีการพูดถึงแต่ว่าฝ่ายค้านเนี่ยก็ต้องการจะจี้ละ จี้ไปยังรัฐบาลของฮุนมาเน็ตจี้ไปยังในภาคของประชาชนนะโดยเฉพาะที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยต้องช่วยกันแหละต้องเร่งเอาเกาะกูดคืนมาให้ได้ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเกาะตรวนฮะ ที่กัมพูชาเขาเรียกเนี่ยก็คือเกาะตรวนอยู่ทางตอนใต้ของประเทศครับติดกับประเทศเวียดนาม เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านกัมพูชาเนี่ยเรียกว่า แหว่งนะหาเสี้ยนและ หาเสี้ยนกับไทยยังไม่พอจะไปหาเสี้ยนกับเวียดนามอีก เหมือนประหนึ่งว่าอยากจะเล่นนะท่านผู้ชมอยากจะบวกกับไทยด้วย อยากจะบวกกับเวียดนามด้วยครับแอบเก่งจริงๆเลย ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้ว่ากองกำลังทางเรือเนี่ยเทียบไม่ติดเลยฮะ กับเวียดนาม แล้วก็เทียบไม่ติดเลยฮะกับฝั่งไทย แต่ก็อยากจะใช้เรื่องของกฎหมายทางทะเลนะครับที่เรียกว่า ยู เอ็น ซี แอล โอ เอส นะครับ UNCLOS เนี่ย ต้องการมาเล่นฮะ เอาบทบาทของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเอามาเล่นกับเวียดนามแล้วก็มีการเอามาเล่นกับประเทศไทย ก็ยังมีการพูดวาทกรรมซ้ำๆนะครับว่าเกาะกูดมันเป็นของกัมพูชา เกาะตรวน หรือว่าเกาะฟู่กวกของเวียดนามนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นของเวียดนามนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของเวียดนามแต่ว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยเป็นของกัมพูชา ผลพวงเข้ามาเนี่ยมันก็มาจากฝรั่งเศสนะครับ ล่าอาณานิคมในสมัยนั้นฝรั่งเศสเนี่ยก็ฮุบเกาะตรวนของกัมพูชาเนี่ยนะครับ แต่ว่าฝรั่งเศสครับได้มีการถอนกำลังออกไป ก็เลยมีการ ยกที่ตรงนี้ครับให้แก่เวียดนามแต่ว่าในช่วงเวลานั้นครับกัมพูชาเนี่ยมันก็ไม่ยอมมันก็เลยส่งกำลังทหารนี่แหละ ขึ้นเรือแล้วก็ยกพลไปขึ้นเกาะฟู่กวกของเวียดนามหรือว่าเกาะตรวนของเขา เขาต้องการจะเอาเกาะตรงนี้ คืนมา มันก็เลยสร้างความไม่พอใจให้แก่เวียดนามครับเวียดนามเนี่ยก็เลยได้มีการส่งทหารเข้ามาในกัมพูชาเนี่ยบี้กันสนั่นหวั่นไหวไปหมด ท้ายที่สุดแล้วครับกัมพูชาเนี่ย มันก็ต้องยอมเวียดนาม แล้วก็ได้มีการประกาศพื้นที่ตรงนั้นว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนทางด้านประวัติศาสตร์คือต้องการให้ชาวกัมพูชาเข้าใจว่า เป็นเหมือนพื้นที่ร่วมฮะสามารถใช้งานร่วมกันได้ทางทะเลเนี่ยกัมพูชาก็สามารถลาดตระเวนได้ เวียดนามก็สามารถลาดตระเวนได้แต่ทรัพยากรเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้เป็นของกัมพูชามีสิทธิ์เพียงแค่ลาดตระเวนแล้วเกาะฟู่กวกหรือว่าเกาะตรวนของกัมพูชาที่เขาเรียกเนี่ยมันได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเวียดนามไปแล้ว แล้วฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการจะไปเอาคืนละนะครับเอากันตามตรงเลยก็เลยมีการไปพูดถึงกฎหมายทางทะเลแล้วบอกว่ากัมพูชาเนี่ยสมควรที่จะต้องมีการเข้าไปลงนาม สัตยาบันแล้วหลังจากที่เป็นสมาชิกของอันครอสเนี่ยมานานแล้ว หากว่ามีการเข้าไปลงนามสัตยาบันเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์กฎหมายทางทะเลตรงนี้ได้แล้วเขาก็มีความเชื่อมั่นได้ว่าเกาะกูด ยังไงก็ต้องเป็นของกัมพูชาเกาะฟูกวกยังไงก็ต้องเป็นของกัมพูชาแต่ท่านผู้ชมครับทูตฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ เพิ่งมีการออกไม่สัมภาษณ์ว่างานนี้ไอไม่ยุ่งนะเป็นหน้าที่ของยูเลย เพราะว่ายุ่งงวดนี้ไม่ได้ฮะวุ่นวายเลยท่านผู้ชมเกาะกูดเนี่ยมีพลเมืองชาวไทยอาศัยอยู่แล้วก็เกาะฟู่ก๊วก ก็มีชาวเวียดนามอาศัยอยู่เยอะและถ้าหากว่าฝรั่งเศสนะฮะมาร่วมล่ามกันคราวนี้ ผมเรียกได้เลยว่าเดือดฮะ ทูตฝรั่งเศสบอกว่าไอไม่ยุ่งแล้ว อยู่ไปจัดการเองเลย มันแตกต่างจากกรณีพื้นที่ปราสาท เขาพระวิหารฮะตอนนั้นเนี่ย เราก็เสียเปรียบนะยอมรับเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขามีมาร่วมกับกัมพูชาแต่ว่าในงวดนี้ฮะฝรั่งเศสดูแล้วว่าไม่น่าจะเอาแล้ว ลอยแพนะฮะกัมพูชาเล่นเองเลย แล้วฝ่ายค้านกัมพูชาเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วหาไปเข้ากฎหมายตรงเนี้ยมันเสียเปรียบฮะท่านผู้ชมแทนที่จะได้ครับดีไม่ดีฮะกลับต้องเสียพื้นที่อ้างสิทธิ์อย่างถาวรเลยฮะเพราะว่าการลากเส้นเนี่ยมันก็ต้องลากเส้นไปตามกฎหมายสากลระหว่างประเทศนะฮะที่นักวิชาการไทยเนี่ยเขาก็เคยมีการลากเส้นให้ดูแล้วว่า ถ้าตรงไปตามกฎหมายอันคอสเนี่ยไทยจะลากเส้นอย่างไรฮะทีนี้กัมพูชาก็ไม่มีสิทธิ์แล้วที่จะมาลากเส้นข้อมเกาะอย่างเงี้ยไม่มีทางหรือแม้แต่เกาะฟู่ก๊วกเนี่ยกัมพูชาก็เคยมีการลากข้อมเกาะเหมือนกันแต่เวียดนามไม่ยอมทำไง มันก็เลยลากอ้อมมาท่านผู้ชมมันลากอ้อมไปเลยลากอ้อมเกาะเพื่อต้องการอาณาเขตพื้นที่ทางทะเลมากขึ้นเหมือนกับเกาะกูดนี่ก็เหมือนกันฮะเขาก็ลากอ้อมเกาะเพราะไทยไม่ยอมไงเออก็เลยลากอ้อมเกาะเพื่อต้องการพื้นที่ทางทะเลมากขึ้นแต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับที่ฝั่งไทยเนี่ยก็มีการอ้างสิทธิ์ว่าเป็นดินแดนของเรานะมันเลยทำให้อาณาเขตทางทะเลของกัมพูชาเนี่ยมันแคบมากเลยครับ ด้านเหนือเนี่ยก็โดนไทยนะฮะลากเส้นเฉียงลงมากัมพูชาก็เลยมองว่าโอ้โหพื้นที่ทางทะเลมันมีอยู่กระจึงเดียวฮะยิ่งไปทางเกาะปู้ก๊วกอีกเวียดนามเขาก็ลากเส้นสิฮะถ้าตามกฎหมายทางทะเลเนี่ยเขาก็ต้องลากเส้นบนบกฮะทีนี้เวียดนามเนี่ยเขาลากเอาพื้นที่เกาะปู้ก๊วกเลยครับมันก็เลยกินอาณาเขตเยอะถึงแม้ว่าพื้นที่แผ่นดินใหญ่นะของกัมพูชาเนี่ยมันก็กินมายังพื้นที่ทางตอนเหนือของเกาะฟู่ก๊วกลากยังไงมันก็เสียเปรียบครับ เวียดนามเนี่ยเขาลากในพื้นที่เกาะกัมพูชาเนี่ยเขาก็เลย ต้องอ้างสิทธิ์ให้ได้ครับเอาเกาะฟู่ก๊วกเนี่ยมาเป็นของตนเองให้ได้เขาจะได้ลากเส้นพื้นที่ทางทะเลมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราไม่เหงาฮะมีเวียดนามเนี่ยเป็นเพื่อนด้วยทีนี้หากว่าจะฉะกันเนี่ยมันฉะสองประเทศนะไทยกับเวียดนามเนี่ยผสมโรงกันถามว่ากัมพูชากล้าพอเหรอ กล้าพอกับเวียดนามเหรอ